สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนคืนนี้ว่าฝนฟ้าภาคอีสานเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบอกว่ามีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 10 ของพื้นที่ จังหวัดใดจะมีโอกาสฝนตก เฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลย พยากรณ์อากาศล่าสุดประจำวันที่ 6 ธันวาคม 66 คืนนี้ ภาคอีสานจะมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 18 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 34 องศาเซลเซียสจ้า บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 ถึง 15 องศาเซลเซียส ผู้ใดสิไปเที่ยวช่วงนี้กะบรรยากาศขึ้นภูขึ้นดอยกะพอจะได้สัมผัสอากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่า สวัสดีค่ะ